4 เคล็ดลับพลิกเงิน 15,000 สู่เงินหลักล้าน ใครว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วจะมีเงินหลักล้านไม่ได้ วันนี้ลองมาดู 4 ตัวช่วยที่ทำให้ฝันเป็นจริง แม้จะมีเงินเดือน 15,000 บาทก็เป็นไปได้ค่ะ 4 ตัวช่วยที่ทำให้มนุษย์เงินเดือนมีเงินล้าน 1. กองทุนประกันสังคมค่ะ เราจะถูกหักเงินเดือนส่วนหนึ่งไปสมทบกับกองทุนประกันสังคมอยู่แล้วทุกเดือนเพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาล และเป็นเงินออมในระยะยาว หากถูกเลิกจ้างหรือลาออกก็สามารถลงทะเบียนขอรับเงินกรณีว่างงานได้ด้วย สิทธิประโยชน์เหล่านี้จะช่วยให้เราประหยัดค่าใช้จ่าย ไม่ต้องควักเนื้อทำให้เรามีเงินออมมากขึ้นค่ะ 2. กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ มนุษย์เงินเดือนมักมองข้ามสิ่งนี้ไป ซึ่งมันคือเครื่องมือสร้างเงินล้านที่ดีที่สุด เพราะไม่ใช่แค่หักเงินเดือนเราไปสะสมเท่านั้น แต่นายจ้างยังจ่ายเงินสมทบให้อีกต่างหาก แถมเงินทั้งสองส่วนนี้ยังถูกนำไปลงทุนโดยผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งเราได้ผลตอบแทนจากตรงนี้อีกด้วยค่ะ ดังนั้นใครที่มีสวัสดิการตรงนี้นะคะ อยากให้เลือกหักเงินสมทบเข้ากองทุนให้มากที่สุดค่ะ เพื่อโอกาสในการสร้างผลตอบแทน 3. กองทุนรวม SSF RMF กองทุนรวมที่เราได้สิทธิประโยชน์ในด้านการลดหย่อนภาษี โดยมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน อย่าง SSF คือการลงทุนรวมระยะกลางถึงระยะยาว ลงทุนในหุ้นโดยมีผู้จัดการกองทุนคอยดูแล ส่วน RMF คือกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ เป็นการออมระยะยาวเพื่อเงินออมตอนเกษียณ ถ้าวางแผนดีๆ รับรองว่ามีเงินหลักล้านแน่นอนค่ะ 4. ประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ เป็นการคุ้มครองชีวิตที่มีกรมธรรม์ออมเงินควบคู่กันไปด้วย โดยการันตีผลตอบแทนว่าจะได้เงินคืนมากเท่าไหร่ เราสามารถเลือกได้ว่าจะออมกี่ปี เช่น 5 ปี 10 ปี หรือ 20 ปี ออมอย่างเดียวไม่พอ ต้องลงทุนด้วยค่ะ การออมเงินอย่างเดียวอาจใช้เวลานานในการสร้างเงินหลักล้าน จึงควรลงทุนควบคู่ไปด้วย เพื่อให้เงินออมของเรางอกเงยมากขึ้น วิธีการลงทุนเลือกได้ตามต้องการขึ้นอยู่กับว่าเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน ถ้ารับความเสี่ยงได้มาก โอกาสได้รับผลตอบแทนก็มาก ถ้ารับความเสี่ยงได้น้อย โอกาสผลตอบแทนก็น้อยลงเช่นกันค่ะ เช่น มีเงินเดือน 15,000 บาท และบริษัทมีนโยบายขึ้นเงินเดือนปีละ 5% ขอให้หักเงินเพียงเดือนละ 10% ของรายได้ แล้วนำไปลงทุนในหุ้น หรือกองทุนที่ได้รับผลตอบแทนเฉลี่ย 10% ต่อปี ทำอย่างนี้ต่อเนื่องจะมีเงินล้านภายในระยะเวลา 15 ปีค่ะ สรุปง่ายๆนะคะสำหรับทฤษฎีมีตัวช่วยมากมาย ถ้าเราไม่ลงมือทำก็ไม่มีประโยชน์นะคะ ต้องเริ่มต้นการออมเงินเก็บเงินตั้งแต่วันนี้ค่ะ เลือกวิธีการออมเงินที่เหมาะกับตัวเองแล้วลงมือทำ แรกๆอาจจะยังไม่ต้องตั้งเป้าหมายสูง ขอแค่มีเงินแสนก้อนแรกก็แปลว่าเรามาถูกทางแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่เกียร์เดินหน้าเลยค่ะ หนทางสู่เงินล้านอยู่ไม่ไกลค่ะ ถ้าเราเก็บออมลงทุนเงินงอกเงยหลักล้านแน่นอนค่ะ และนี่คือเคล็ดลับพลิกเงิน 15,000 บาท สู่เงินหลักล้านค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับข้อคิดดีๆ แง่คิดดีๆ Mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จ แนวความคิดของคนที่มั่งคั่งและร่ำรวย ความรู้เคล็ดลับเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บเงินออมเงิน เอามาฝากกันไว้ในทุกๆวันค่ะ ในช่องของโค้ชเอสอนการเงินการเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money